นยยายเสียงเรื่องเล่าเรื่องสัน้นเรื่องเล่าฟีสตล์เรื่องเปิดสิงสาวห้าวหลังจากที่เรียนจบทางด้านบริหารการโรงแรมมาผมก็ถูกส่งไปฝึกงานที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าจะได้ไปนั่งบริหารงานสบายๆอยู่ในห้องแอร์แต่เปล่าเลยครับผมถูกให้ไปเป็นบริกรผมต้องทำทุกอย่างเขาใช้ทำอะไรก็ต้องทำ เพื่อนที่ไปในรุ่นเดียวกันก็โดนทุกคนคนที่คุมพวกเราเขาบอกว่าเรียนด้านการโรงแรมมาต้องทําให้เป็นทุกอย่างทุกแผนกผมก็ทําตามที่เขาสั่งหลังจากที่ผมฝึกงานมาสักพักหนึ่งเขาก็ย้ายผมมาอยู่ที่บาร์มีหน้าที่เป็นบาร์เทนเดอร์ตายละแล้วผมจะทําได้ไหมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนไม่ดื่มอยู่แล้วด้วยแต่ต้องมาทํางานตรงจุดนี้ คอยผสมเครื่องดื่มนานาชนิดเป็นอะไรที่ผมกังวลมากๆให้ผมไปอยู่ผานกในครัวล้างจานหั่นผักผมยังจะถนัดกว่านี้เรื่องของเรื่องก็คือพี่ปุ๊คนที่ย้ายผมเธอเป็นหัวหน้าผานกนี้นะครับเธอเข้าไปเจอผมอยู่ในครัวเธอจึงของกับหัวหน้าเก่าผมเธอบอกว่าผมหุ่นดีหน้าตาดีสงให้ไม่น่าจะมาเก็บเอาไว้ในครัวเลย เธอว่าผมเหมาะกับการเป็นบาร์เทนเดอร์คอยชงเครื่องดื่มให้แขกก็เนื่องจากผมเป็นแค่นักศึกษาฝึกงานเขาเป็นถึงหัวหน้าสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำได้ใช่ไหมะล่ะครับการเริ่มงานบาร์เทนเดอร์ของผมครั้งแรกก็สนุกดีนะครับอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำได้พบปะผู้คนมากมายการแต่งตัวก็เท่มไม่หยอกผมทำงานในบาร์มาสักระยะหนึ่งแต่วันนี้เพื่อนของผม ที่พักอยู่ห้องเดียวกันกับผมดันมาลาป่วยผมจึงต้องเดินกลับห้องพักเพียงคนเดียวระหว่างที่ผมเดินก้มหน้าก้มตาอยู่เสียงแตรรถก็ดังขึ้นผมหันไปมองด้านหลังอ๋อรถของพี่ปุ๊ครับหัวหน้าแผนกของผมเองขึ้นรถสิเอกเดี๋ยวพี่ไปส่งให้นะผมปฏิเสธเธอไปด้วยความเกงใจแต่เธอก็ยังดึงดันว่าจะไปส่งผมให้ได้ ผมก็เลยต้องไปนะครับผมขึ้นรถไปนั่งข้างๆเธอเธอก็ชวนผมคุยตลอดพี่ปู๊ปกติแล้วพี่ปุ๊เธอเป็นสาวห้าวค่อนข้างจะออกทอมบอยเลยะครับแต่เธอสวยนะครับรูปร่างเล็กๆผิวขาวตาคมแต่ถ้ารดนิสายห้าวเป้งของเธอลงบ้างเธอจะเป็นนางฟ้าในแผนกเลยนะครับปกติแล้วพี่ปุ๊ เวลาเธออยู่ใน,นแผนกเธอจะสวมหัวโขนทำแอคท่าวางมาดจนหน้ามันไส้อยู่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แอบมันไส้เธอเบาๆหรือบางครั้งใจผมก็คิดว่าถ้าเธอเป็นผู้ชายผมก็พร้อมที่จะบวกนะครับแต่นี่ติดที่ว่าเธอเป็นผู้หญิงแต่พอเลิกงานวันนี้ผมได้คุยกับเธอแล้วผิดกันเป็นคนละคนเลยครับแต่เธอก็ยังแอบห้าอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนว่าพอเราได้คุยกันนอกรอบดูเหมือนว่าเธอจะชอบใจใผมอยู่นะครับคุยจ้อไม่หยุดจนถึงห้องของผมเลยครับผมขอบคุณเธอแล้วก็กลับเข้าห้องไปเล่าให้เพื่อนของผมฟังมันยังว่าผมขี้โม้เลยครับหลังจากวันนั้นผมกับพี่ปุ๊เราก็สนิทกันมากขึ้นทุกวันหลังจากที่เลิกงานเธอก็จะอาสาไปส่งผมที่ห้องทุกวันเลยครับจนคนในแผนกคิดว่าผม จะจัดการจากสาวห้าวอย่างพี่ปุ๊ให้เป็นลูกแมวชเชื่องๆได้แต่ยังหรอกครับเราก็แค่คุยกันถูกคอก็แค่นั้นเองจนกระทั่งวันหยุดผมกับพี่ปุ๊ดันมาหยุดตรงกันพี่ปุ๊ก็เลยบอกผมว่าพรุ่งนี้หยุดพี่พาไปเที่ยวบนดอยไปไหมเรามาฝึกงานอยู่ที่เนี่ยเคยได้ไปเที่ยวไหนหรือย,ยังเะผมเองก็ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเลยผมจึงตอบตกลงไปทันที จนเช้ามืดวันใหม่เสียงโทรศัพท์ของผมมันดังขึ้นโดยที่ผมยังไม่ได้ตื่นนอนผมหลับหูหลับตากดรับโทรศัพท์ภายในใจก็ด่าไปบ้างใครวะโทรมาแต่เช้าเนี่ยวันหยุดแท้ๆพอผมได้ยินเสียงปลายสายเท่านั้นแหละครับตายละผมลืมสนิทไปเลยว่าผมนัดกับพี่ปุ๊กเอาไว้ผมรีบกระตือรือล้น,ลนเข้าห้องน้ำอย่างไวแล้วก็กว้าเสื้อยืดางเกงยีนตัวเก่ง ทันทีเลยครับผมใช้เวลาอาบน้ำแต่งตัวไม่ถึงสิบนาทีก็ลงมาที่รถของพี่ปุ๊ที่จอดคอยผมอยู่ผมรีบขอโทษขอโพยเธอใหญ่เธอบอกว่าไม่เป็นไรแต่เธอยังมีแอบบ่นบ้างตามนิสัยสาวห้าของเธอแล้วครับผมมองดูนาฬิกาที่อยู่หน้าจอมือถือตีสี่กว่าแล้วผมถามเธอว่าทำไมไปเช้าจังพี่เพิ่งจะตีสี่เอง และเธอก็บอกผมว่าขึ้นดอยก็ต้องไปเช้าๆสิไปรับอากาศดีๆวิวสวยๆจะไปเที่ยงวันหรือไงจะไปให้แดดมันเผาหัวเหรอแน่ ä, ถามดีๆทำนักเลงใส่เดี๋ยวว่าจับทําเมียบนดอยสั้นเลยเดี๋ยวเดๆเดเดเดผมก็แอบหัวเลาะกับความคิดว่าบ้าของตัวเองจนพี่ปุ๊สงสัยว่าผมยิ้มอะไรอยู่คนเดียวผมก็ได้แต่ตอบว่าเปล่าครับ เธอก็ขับรถมาสักพักใหญ่ก็มาถึงจุดหมายปลายทางยอดดอยที่เธอพาผมมาในครั้งนี้ในช่วงที่เรามาเป็นวันธรรมดาจึงไม่มีผู้คนขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วจะมากันวันเสาร์อาทิตย์คนถึงจะเยอะพอจอดรถเธอก็พาผมเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็มาอยู่ตรงหน้าผาจุดชมวิวพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยมากๆเลยครับ ไม่เสียแรงเลยที่ผมยอมตื่นแต่เช้าอากาศบนดอยค่อนข้างเย็นผมเห็นพี่ปุ๊ยืนกอดอกทำท่าขนลุกผมจึงเดินไปโอบไหล่ของเธอเอาไว้เธอหันมาทำตาเขียวปัดใส่ผมผมจึงบอกว่าอุ่นไหมล่ะพี่ถ้าอุ่นก็ยืนเฉยๆเถอะเธอจึงไม่ได้พูดอะไรต่อแล้วก็ยืนมองวิวตรงหน้าด้วยความสุขสงบแต่กลิ่นหอมของตัวพี่ปุ๊ สาวห้าวในวงแขนของผมนี่มันทำเอาผมนี่สมาธิกระเจิดกระเจ,เจ,เจิงผมมองดูในจุดที่เรายืนกันอยู่ไม่มีผู้คนมาแน่นอนแล้วผมจึงทำตามใจที่ผมต้องการสาวห้าวอย่างพี่ปุ๊เจอผมลุกหนักเธอก็อ่อนละทวยเลยละครับด้วยบรรยากาศดีดีวิวสวยๆทำให้ผมจัดหนักสาวห้าวสยุมัดผมรู้ได้เลยนะครับว่า ผมเป็นคนแรกของเธอแน่นอนพอไม่มีใครได้เข้าใกล้เธอเท่ากับผมอีกแล้วกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเต็มดวงผมก็จัดให้เธอไปหลายรอบจากสาวห้าวตอนที่ขึ้นดอยมาพอขากลับผมเปลี่ยนเธอเป็นสาวหวานของผมทันทีเธอบอกว่าเธอแทบจะไม่มีแรงเดินลงเขาขาเธออ่อนแรงไปหมดผมจึงให้เธอขี่หลังผมลงมาจากเขาแม้ สาวห้าวคนนั้นหายไปไหนเนี่ยผมเอ่ยแซวเธอทำเอาเธออายมว้วนซุกหลังของผมเอาไว้แน่นเธอบอกว่าผมทำให้ครั้งแรกของเธอน่าประทับใจมากบนหน้าผาที่ไม่มีใครเขาทำกันผมจึงถามเธอไปว่าถูกใจไหมเธอพยักหน้างึกๆแทนคำตอบผมก็แอบยิ้มในใจหลังจากที่ลงเขามาเธอก็พาผมตรงดิ่งมาที่บ้านของเธอทันที คงไม่ต้องบอกนะครับว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างวันหยุดในวันนี้ทำให้ผมอ่อนแรงไปเยอะเลยเธอไม่ยอมให้ผมกลับห้องเลยครับแถมเธอยังบอกผมว่าเธอเป็นผัวของเธอแล้วห้ามไปมองสาวอื่นอีกก็จัดไปสิครับถึงแม้ว่าเธอจะอายุมากกว่าผมเกือบสิบปีแต่ผมก็รับได้หลังจากวันนั้นเราก็ใช้ชีวิตกันฉันผัวเมียจนผม ฝึกงานเสร็จแล้วผมก็ต้องกลับมาเรียนต่อจนจบแต่ในทุกๆวันหยุดของเธอเธอก็จะลงมาหาผมที่กรุงเทพอยู่เป็นประจำเป็นไงล่ะครับสาวห้าวก็สาวห้า,าวาเธอผมจัดให้เป็นน้องแมวเชื่องมาแล้วนะครับขอบคุณคะ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ได้เข้ามาแล้วฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแอดมินด้วยนะคะถ้าชอบอย่าลืมส่งดาว หรือสมัครสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆถ้ารับฟังทาง YouTube อย่าลืมซื้อซ u เปอร์สติ๊กเกอร์ให้กับแอดมินบ้างหรือสมัครสมาชิกช่องของ YouTube เข้ามาเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเรื่องเล่าฟีสไตล์ได้เล่านิยายต่อๆไปนะคะ